สวัสดีสาวกวันพีซทุกคนนะครับ ต่อกันจากคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิว คลิปนี้จะมารีวิวโซโล อะไรวะ จำชื่อท่านไม่ได้ ไตรสหัสรามหาสระอุ้ย ลิ้นพัน ไตรสหัสรา มหาสหัสราโลกธาตุโอ้โห ชื่อยาวเป็นกิโลเรนโซโฟ5 บาท นะครับมาเช็คกัน นี่โซโลร่างไตรสหัสรามหาสหัสราโลกธาตุอีเวนชื่อ skin มึงนี่ ไม่มีอะไรที่ตัดไม่ได้ แต่เขาไม่ได้เขียนไว้นะครับ หรือว่าโซโลสูตรนั่นเองนะครับ ทางบันไดก็พิมพ์ไว้นะครับว่าโซโลสูตรครับโซโลเอ้ยกับซันจิทักซิโดครับ ตรงป้ายแนะนำกาชานะครับ <laughs> skin นี้เป็น skin ไตรสหัสรา มหาสหัสโลกธาตุเอ้ยสหัสราโลกธาตุ เอาไปก่อน และนี่เป็นผลพัน80ประการ ก็เดี๋ยวเราก็ไป ดูนะครับใน private battle นะครับ ว่าเขาจะโหดสักแค่ไหนนะครับ เอ้าแหลกกดไม่ติด หรือว่าจะเล่นในโซโล่ให้ทุกคนดูดีวะเวลมัน60มันจะไปตีใครเขาตายวะ map ฝึกฝนแบบ hardcore กูเล่น hard เลยเป็นไง ไม่เอาอะ ไปลงใน private ดีกว่า private เนี่ยโอกาสที่เราจะเจอพวกคนเก่งก็มี 50% แล้วโอกาสที่จะได้เจอคนกากก็มี 50%เท่ากันนะครับ 50-50 แต่จะไม่ใช่คนซะเท่าไหร่นะครับคนจะเจอคนแบบคน rank ต่ำๆเล่นกากๆตัวคนกากๆครับ rank ต่ำๆแบบ rank B rank C rank D นะครับ และพวกเก่งๆอย่างแชงร้อยหนวดร้อยนี่ก็จะเจอพวกบอท นะครับ เริ่มแล้วเริ่มแล้วในด่านเรดโรซ่าสเตจ เห็นไหมผมบอกแล้วว่าโอกาสที่จะเจอทีมโหดกับทีมกากมันก็มีได้50-50เนี่ยเจอบอทโหดทีมผมก็มีบอทโหด เฮ้อ โอ้ย เนาะ มารีวิวกันเถอะ 160,000โอ้โหค่าพลังทีมกูสูงกว่าพลังทีมที่กูเจอในแรงค์อีก ตลกมากไหมเนี่ย ลองดูเล่นได้ไม่ได้ วุนดู แตกไป เลือดลดไป 5,000 พวกมัน ไตสหัสรามหาสหัสรากระทาเลยเวนไม่กินจบไปแล้วกูยังพูดชื่อไม่จบเลย โซโล่เป็นตัวละครหนึ่งที่ผมชอบอยู่นะครับ ใครแบบตื่นสัก7 โมง 8 โมงวันหยุดก็จะมาเจอคลิปผมเลยนะครับ ผมก็จะลงคลิปแต่เช้านะครับในวันหยุดนะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไตสหัสรามหาสราโลกธาตุ วันโดโฮ แตกมา เป็นชื่อท่าภาษาญี่ปุ่นนะครับ ไอวิชาอุ้ยโดนไม่ใหญ่ช็อต โอ้จะไปเอาเนื้อซะหน่อยไคโดเฝ้าอยู่ ไคโดเฝ้าระวังอยู่ หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนเลือดเราเหลือ800ผม ว่ากูจะโดนปลากัดนั่นไงนี่แหละที่หมายเขาว่าปลากัดพามพาม แหมเนื้อเกิดเนื้อโผล่ขึ้นมาตั้งหลายจุดแล้ว เร็ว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  ตรงนั้นเขาก็นั่นโดนปลาแดกไป โดนปลากัดไปเป็นฝูงเลย ไตสหัสรามหาสหัสราโลกธาตุไม่มีอะไรที่ตัดไม่ได้แตกไป นี่วิชาสามดาบพ้นโห หุยโคตรโหด ผมชอบชื่อท่าโซโลแบบ skin สองชอบ คือแบบชอบพูดชื่อท่าโซโล skin สองแบบภาษาญี่ปุ่นนะมันเท่ดีอ่ะ มันเท่จริงๆอ่ะชื่อท่าสองอ่ะภาษาญี่ปุ่นนะ โอเค ตัวแรกนึกว่าจะสู้ไม่ได้นะทำไมสู้ได้อะงง ไอดีนี้ผมก็แปลกตั้งแต่รีวิวซันจินะเวล80แต่แม่งเตะเวล100ยังกับเวล100เวล60นี่เวล60เตะเวล100เป็นเวล60เลย กูนี่งงเลยไปดูอีกสักตานะครับ ไอโซโลที่ผมก็อัพเองนะเหรียญก็หาใส่เองทำไมมันโหดวะ แต่มันก็อยู่ใน private battle ครับเพราะอาจจะปรับให้บอทเวล100แต่ว่ากากก็ได้ครับอ้าวใครจะรู้เวลแบบไม่ได้อัพอะไรเลย ได้ด่านเนโรซ่าอีกแล้วเป็นผลดีต่อผมมาก โอ้โหงานยากมาแล้วเจอ ว้าวแชงกับ แม่ใหญ่คิซารุ กับ โบไฟสุดโหดเยสเค แต่แด โบไฟนี่โบเขียวนี่ถือว่าโหดมากๆนะครับถ้าเล่นเป็นนะครับ แบบเตะติดคิติคอนด้วยอ่ะเป็นไง แล้วเตะแรงเตะเทีย 3,000 4,000 นะครับ 2,000 พันกว่า ผมมีเวล100บูท2อยู่แต่ผมเล่นไม่ค่อยเข้ามือแต่ถ้าเกิดคนที่เล่นเป็นนะโคตรโคตรพ่อโคตรแม่โหดอ่ะ นี่ไม่ได้โม้นะนี่พูดจริงนะครับทุกคน ก็ ลองใครที่ไม่มีครับก็ตู้มันเป็นตัว จะบอกว่าเป็นตัว EX ก็ไม่ได้มันก็ไม่ใช่ EX นะครับมันก็เป็นตัว Legend นะครับ เป็นตัวของกิจกรรมนะครับ เป็นกิจกรรมสแตมป์ปีดนะครับเมื่อปีที่แล้วที่มีนะครับ คนโห แตกไป นี่ โดนใครปาดครับเนี่ยอุ้ยคิซารุว้ายเวล100กูปาดเป็นของเล่นเลยเมื่อกี้นี้ โซโลตัวนี้ครับเล่นมันนะครับผมว่าเล่นดีกว่าซันจินะครับ ค่าพลังเวล100 boost 2นะครับก็เยอะมากกว่าซันจิครับ แต่มันก็เทียบกับซันจิจริงๆไม่ได้ซันจิมันคนละสายกันไปเลยครับซันจิเป็นสาย getter นะครับหรือว่าสายวิ่งนะครับ แต่ส่วนโซโลเป็นสาย attacker หรือว่าสายโจมตีสายหมัดนั่นเองนะครับ ก็จะเทียบยากเอ้ยอะไรเนี่ยเทียบยากนะครับ วิ่ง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  ปามาเปล่าปามาหลบหลบปามาหลบหลบ เห็นไหมโบไฟโหดโบไฟโหด ไปสหสรามหาสหสราโลกธาตุปามพาม เก็บโบอาไป แม่ใหญ่มาแม่ใหญ่มาหนีก่อนหนีก่อน ผลโห เก็บเนื้อไปก่อน อ้อย เครื่องแหลก นี่ไปเด็กหลังส้วมไปล้างส้วมต่อไป เฮ้ยนี่ skin บิ๊กมัมเหรอทำไมตีเราเข้าแค่หนึ่งเองอะ อ้อโดนแตกไปแล้ว เราอย่าไปยุ่งกับคิซารุเลยนะเพราะว่าเขาเวล100โอ้ย จะวิ่งมาเจอปลาแล้วเราต้องดูทางให้ดีๆนะเราเป็นเฮียหลงนะเฮียหลงโซโล ยึด
かけてんじゃねえよ。
บอทโหดๆน่าจะเจอโอ๊ย บอทโหดๆจะเจอใน private นะครับแต่ถ้าเกิดบอทปัญญาอ่อนก็จะเจอในแรงนะครับให้หนวดปล่อยให้หนวดดำกับโซโลสู้กันไป ไปสหัสราหมาสหัสราโลกธาตุแตกไป โซเอ้ยก็อย่างที่บอก บอไซโน่จะไม่ยุ่งนะ เขาไม่ยึดด้วยนะเขาก็เป็นคนดี เนี่ยวิ่งตามหลังปลามาเลยเนี่ย ลืมบอกไปถ้าใช้ skin หนึ่งดาบเราจะเป็นฮาคิสีดำๆนะครับ ก็เดี๋ยวคนดูในคลิป preview เฮ้ยพี่มันเป็นยังไงวะอุ้ยบิ๊กมัมมึงหิวเหรอมึงหิวเหรอ เดี๋ยวผมก็ยึดธงนี้ไปก่อน4 3 2 1ยึดไปเรียบร้อย ชนะขาดลอยอีกแล้ว 4-1 มันเลยเป็นไง กดไลค์กดไลค์ไม่ได้บอท <laughs> ลืม เดี๋ยวผมจะเปิดเสียงของโซโลให้ฟังกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันใน Survival 100 นะครับ ตอนนี้ก็คือจะไม่มีเสียงเพลงเสียงเอฟเฟกต์นะจะเป็นเสียงของโซโลอย่างเดียวนะครับ จะให้ฟังว่าเสียง skin 2มันเท่ขนาดไหนครับ เพื่อเปิดฟังเล่นทั้งวันก็ได้อะแบบเกินไปเกินไป คือตอนนี้ก็คือเสียงเงียบไปแล้วนะไม่มีทั้งเสียงเพลงเสียงพูดนะครับเอ้ยไม่มีเสียงเพลงเสียงเอฟเฟกต์นะครับจะมีแต่เสียงพากย์เสียงพูดนะครับเดี๋ยวฟังเดี๋ยว
やつをぶった切る。これでいこう。
ผมจะเงียบให้เลย เดี๋ยวขอใช้เล่นปกติให้หน่อย
消えろ。消えろ。
มาแล้ว เดี๋ยวเขาเอาไว้ตีตัวอื่นดีกว่าครับทุกคน
消えろ。
นี่ฟัง
1080ポンド砲
วุนดู
消えろ。パキ。消えろ。パキ。消えろ。パキ。
ก็ถามว่าอะไรโฮโฮอะไรที่พูดเนี่ยแปลว่าอะไรวะ แปลว่า วิชาสามดาบ 1080ปอนด์โฟนิกเอ้ยฟีนิก โฟนิกนั่นวิชาอังกฤษ อะไรครับมันแปลว่าวิชาสามดาบ1080ปอนด์ฟีนิกนะครับ แต่สงสัยอันจะแปลว่าอะไร อันนี้ผมก็ไป หาข้อมูลมานะครับ หาจากไหนนะหาใน Google นะ จะใช้ศาสตร์โลกธาตุกันดีกว่า
大戦世界。
ท่านอาจารย์เห็นไหมดาบมันจะเป็นฮาคิสีดำๆนะครับเห็นไหมม่วงๆดำๆเนี่ยที่ดาบเนี่ย เกือบไตรศาสรามหาสหสราโลกธาตุนะครับเกือบ ไม่มีสิ่งใดที่ตัดไม่ได้โซโลได้กล่าวเอาไว้นะครับตอนที่ตัดพีก้านะครับแล้วก็ไม่มีสิ่งใดที่ตัดไม่ได้จริงๆครับคือแบบมนุษย์หินพีก้ายังตัดเป็นสองส่วน ท่อนบนท่อนล่างได้นะครับสุดยอดโคตรโหดนะฮะ ไตรสหรามหาสห มหาสหสราโลกธาตุมีสิ่งใดที่ตัดไม่ได้ แตก วิชาสามดาบ
80ポンド砲
1080ปอนด์ฟินิกซ์ อย่างที่บอกผมมีใจรักในวันพีซขนาดไหน อยากอัดคลิป Pirate Warrior 4ให้ทุกคนดูนะคือตอนนี้ผมก็มีเครื่องนะ ผมก็มีทั้ง Nintendo Switch แล้วก็มีทั้งแผ่นคือตอนนี้เล่นหมดในเรื่องของ ไอ้เจ้า Pirate Warrior จบแล้วได้ปลดล็อกไคโดหมดแล้ว แต่ปัญหาก็คือผมอัดไม่เป็น อัดเพื่อนนั่นแหละ เราเล่นนะอัดคลิปไม่เป็นนะครับใน Nintendo Switch ผมอัดได้มันจะมีปุ่มให้กดนะครับแต่มันก็จะอยู่ในอัลบั้มของ Switch นะครับ ผมก็ไม่รู้แล้วก็ถ่ายได้แค่30วิ นะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายยังไงนะครับทุกคน ก็ใครมีวิธีถ่ายคลิปใน Nintendo Switch ก็ แนะนำผมมาให้หน่อยนะครับใต้คลิปนี้คอมเมนต์มาเลย หรือว่าต้องมีมันจะมีเครื่องออกมาหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเก็บไอ้วิชาสามดาบไอ้นี่ไว้ก่อน1080ฟินิก1080ปอนด์ฟินิก ไอ้ใช้กับไอ้เจ้าโมเรีย วุนโฮ อุ้ยโมเรียแตกไปแล้ว กระเด็น เอาล่ะก็ เราจะไปถึง100ตัวหรือเปล่าเราไม่รู้แต่ว่าซันจิเราอะซันจิเนี่ยผมเล่นเมื่อวานเนี้ยนะเก็บ Survival ครบ100ตัวไปแล้วนะครับ โซโลแค่96ตัวนะเพราะว่ามาตายของพลเอก ไตรศาสรามาสหสราโลกธาตุไม่มีสิ่งใดที่ตัดไม่ได้แต่ตัดตัวพลเอกไม่ได้ไงล่ะ เขาจะแช่เราไหมไม่แช่โอเค ฟัน ก็ดีนะมันก็ปล่อยขึ้นดาบไปแต่รัศมีขึ้นดาบมันไม่ไกลมากนะครับก็ เวลาจะปล่อยขึ้นดาบอะไรก็ระวังระวังกันหน่อยนะ หลบก่อนไอ้เจ้าหนวดขาวจะใช้ skill ของมัน บอกเลยนะทุกคนว่าอย่าไปดูถูกไอ้เจ้าหนวดขาวนะ หนวดขาวเวล100 boost 2ค่าพลังเยอะกว่า แชงเยอะกว่าหนวดดำอีกนะ คือแบบเกือบเท่าแชงคูดอะแชงคูดค่าพลังเวล100 boost 2ก็คือ 1944 นะครับ ส่วนหนวดขาวเวล100 boost 2นะครับ ค่าพลังอยู่ที่ 1943 ส่วนหนวดดำเวล100 boost 2อยู่ที่ 1925 นะครับ ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวโซโลสูตรนะครับ หรือว่าโซโลไตรสหัสรามหาสหัสราโลกธาตุนะครับ หรือว่าโซโลพ้นโฮนะครับ ก็เดี๋ยวก็ ขอจบคลิปนี้เลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ผมทำอะไรไม่ถูกใจตรงไหน สามารถคอมเมนต์ด่า คอมเมนต์บอกคำคอมเมนต์ติได้นะครับ ข้างใต้คลิปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไปก่อนครับขอบคุณครับ